ไปในไลน์กลุ่มเลยครับถ้าใครไม่สะดวกมาดูนะครับ ผลการแข่งขันนะครับแล้วก็ตารางการแข่งขันในรอบต่อไปนะครับ ให้เตรียมตัวได้เลยนะครับ มาดูในสนามที่2ครับปิ้งย่างเอ็กภูเขียวนะครับปิ้งย่างภูเขียวนะครับพบกับรวมเพื่อนปิ้งย่างมาชุดสีดำครับส่วนรวมเพื่อนมาชุดสีม่วง ม่วงทั้งชุดเลยทีเดียว ครับเอาครับสวยทั้งสองทีมครับสำหรับชุดการแข่งขันของทั้งสองทีม รับปิ้งย่าง ดึงมาแล้วตัดไกลอยู่นี่แม่บอลฉลับออกหลังไปครับลูกเตะมุมครับลูกพักบอล และในสนามที่2กรรมการก็ เป่านกหวีด ให้ลงสนามได้แล้วสนามที่1ครับเป็นฝ่ายเตะมุม ในรอบนี้ครับย้ำอีกทีครับเสมอเตะจุดโทษเท่านั้นครับ เสมอเตะจุดโทษเท่านั้นจบแค่ใน20 นาที ครับในสนามที่1ครับกำลังจะเริ่มในครึ่งหลังครับ สกอร์อยู่ที่เจอัดครับนำไป1-0เราลองยิงไกลโอ้ บอลเด้งออกอันหาคนไปเก็บบอลให้นะครับเด้อ ไอ้ละเล่นไปเก็บบอลเนี่ย เอาบอลเร็วไปเอาบอลเร็ว ครับ มาที่สนามที่2ครับปิ้งย่างภูเขียวพบรวมเพื่อน ปิ้งย่างส่งสายขึ้นมา แต่ยังบอลลงครับหมายเลข6ครับนิ่งครับยังนิ่งส่งมาที่โอ้ลูกนี้กรรมการเป่าเป็นลูกฟาวล์ ครับลูกฟรีคิกครับนี่ครับขอโทษขอโพยกันครับ เป็นเทคนิคทางกีฬาครับ เอาละครับทางปิ้งย่างจะได้เป็นลูกฟรีคิก ปิ้งย่างก็หวังผลได้ทุกระยะแล้วครับ สนามฟุตบอล7 คน ได้ลุ้นทุกระยะครับแล้วหมายเลข15ครับ ปานลูกนี้โอ้ยติดบล็อกของผู้เล่น หมายเลข10ครับ โดน ไหลบอลออกไปทางขวา ถึง10 นาทีครับ
ไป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 ประมาทไปประมาทมาเร็ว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  เดี๋ยวได้เดี๋ยวได้ได้อีก
เข้าแล้วครับแม่ในสนามที่2ครับ หมายเลขอะไรครับหมายเลขอะไรยิง หมายเลข4ครับเอาจดไว้ครับหมายเลข4ลุ้นรางวัลดาวซันโวครับ ปิ้งย่างภูเขียวครับ นำไปแล้วครับ1-0
บังบังบังให้ประตูหน่อย
ตื่นตัวนะอย่า
โอ้จาน
ทีมต่อไปก็เตรียมตัวด้วยนะครับทั้งสองสนามครับ ในสนามที่1นะครับไก่ กำลังเริ่มในครึ่งหลังแล้วนะครับ ขอนทัตทูกับท่ารถ FC ครับเตรียมตัวได้เลยนะครับ ทางสนามที่1ครับสกอร์ยังอยู่ที่1-0เท่าเดิมครับ ไหลคืนหลังไปที่ผู้รักษาประตู โอ้ยเกือบไปครับผ่านหน้าประตูไปอย่างน่าเสียดาย สกอร์ยังอยู่เท่าเดิมครับ1-0ส่วนสนามที่2ครับ ปิ้งย่างภูเขียวครับก็ยัง ขึ้นนำทางรวมเพื่อน FC ไปที่1-0อยู่ครับตอนนี้ การ ใช้นกหวีดครับและลูกฟาว สำหรับกติกาฟุตบอล7คนครับไม่มีล้ำหน้าครับ ยืนจุดใจในสนามก็ได้ครับไม่มีล้ำหน้าครับ ครับเป็นฟรีคิกของทาง รวมเพื่อนแล้วครับ รวมเพื่อน ได้ฟรีคิกระยะที่ ค่อนข้างไกลครับแต่ก็ยังหวังผลได้วิ่งซอยเท้ามาซัดลูกนี้แล้วโอ้โหเฉียดกันไปนิดเดียวแม่แต่ว่าผู้รักษาประตูนี่เช็คแล้วครับกระโดดเช็คแล้ว หมายเลข20ครับผู้รักษาประตูของทางเจ๊อัดโอ้ขออภัยของทาง ปิ้งย่างภูเขียว บินได้สวยครับลูกตั้งเตะครับลูกตั้งเตะ ออกหลังตั้งเตะครับ เล่นไหมครับเล่นต่อไป ยาวโยนขึ้นไปไม่มีอะไรครับตรงนี้ผู้รักษาประตูของทาง รวมเพื่อนครับเซฟเอาไว้ได้ รวมเพื่อนไหลออกมาด้านซ้าย ด้านซ้ายส่งคืนหลังมานิ่งๆครับลูกนี้ มองหาเพื่อนส่งคืนมาธนนดักได้ครับแม่เกือบไปส่งมาที่ทางขวาปีกขวาของทางรวมเพื่อนแล้วซัดไปเลยตรงนี้ติดหมายเลข6บอลเอาหูแล้วโดนนี้โดนลุมตรงนี้กรรมการเป่าฟาวล์ ต่อไปครับไปดูที่สนามที่1ครับเจอัด FC พบโกเตอร์เอ็กป้องธานีครับสกอร์ยังอยู่ที่1-0อยู่ครับ เจอัดนำอยู่แล้วลองอีกทีลูกที่2บอลออกไปนอกสนามโดน ถึงรถเป็นมอนอ <laughs> เอาดูสนามที่2ครับมีผู้เล่นบาดเจ็บกรรมการ เป่าแล้วครับ ฟาวครับแล้วโดนเหลืองครับโดนเหลือง กรรมการตัดสินไปที่สุดครับ ไม่มีเอ็นเอียงข้างใดข้างหนึ่งอันนี้ได้ลุ้นเลยทีเดียวนะครับสำหรับรวมเพื่อน ปิ้งย่างภูเขียวจะเซฟจังหวะนี้ได้ไหม แล้วปิ้งย่างภูเขียวจะสักแล้วเอารวมเพื่อนแต่งมาหูปิ้งย่างจิ้มออกไปได้ ลูกทุ่ม ต้องเร่งแล้วครับสำหรับโกเตอร์เอ็กป้องธานีครับโดนนำอยู่1-0ส่วนเจอัด FC ก็ต้องรักษาสกอร์นี้ให้ได้ครับหรือไม่ก็ต้องบวกเพิ่มครับเพื่อจะได้ความ ชัวร์และไหลมาตรงนี้ บอลมาไม่ผ่านครับ บอลตบครับ เต้ยเปิดขวางสนามออกมา เปิดยาวมาตรงนี้หมายเลข10แต่งบอลลงสวยๆแต่งบอลลงสวยๆแล้วยังยิงไม่ได้หมายเลข7บอลไม่ได้แล้วแทงบอลสวนกลับเร็วครับน้องเต้ยแท็กจังหวะนี้ทำไงหมายเลข7ยิงลูกนี้ติดมือเร็วๆ ยิงอีกโอ้โหหมายเลข7จิ้มไม่ทันครับน่าเสียดาย ยังอยู่ที่1-0อยู่ครับสำหรับ คู่เจอัด FC และโกเตอร์เอ็กป้องธานีครับ กลับมาที่สนามที่2ครับปิ้งย่างภูเขียวพบรวมเพื่อน สกอร์ยังอยู่ที่1-0เช่นกันแล้วครับเป็นทางปิ้งย่างภูเขียวครับ นำอยู่ที่1-0แล้วลองซัดไกลตรงนี้ บอลออกหลังไป ก็ ดาวซัลโวสูงสุดนะครับ ตั้งแต่รอบนี้เป็นต้นไปนะครับให้ผู้เล่นทุกคนครับเล่นให้เต็มที่ครับเต็มศักยภาพของตนเองครับ แล้วเปิดยาวๆขึ้นมาครับรวมเพื่อนแล้วแทงมาสวยแล้วหลุดเดียวตัวต่อตัวจับบอลได้โอ้ตามมาแล้วยิงเรียบร้อย1-1ครับ ตีเสมอได้ทันควันครับสำหรับรวมเพื่อน FC หมายเลขอะไรครับเมื่อสักครู่นี้ หมายเลข10 1-1ครับรวมเพื่อน1ปิ้งย่างภูเขียว1ครับ เอาละครับตอนนี้ ดุเดือดกันแล้วทีเดียวครับ ในสนามที่2สูสีคู่ขี้กันยังอยู่ในครึ่งแรกครับครึ่งเวลาแรกในสนามที่2ส่วนสนามที่1ครับ ในครึ่งเวลาหลังเลยครับเป็นทางเกียร์ FC นำอยู่1-0แล้วลองยิงไกลนี้ยังไม่เข้าครับ มาที่หมายเลข8ที่ยักษ์โดนจิ้มบอกข้างไป โอเต้ยเป็นฝ่ายได้ทุ่มครับ เราทุ่มมาตรงนี้เจอาร์ก็ยังสกัดไว้แล้วเตะจิ้มทิ้งออกไป โอเต้ยครับมองมาที่กลางสนามครับทุ่มไป โดนแย่บอลครับจิ้มบอลตรงนี้ กระโดดปั๊มโอ้โหลูกนี้ยังไม่ได้ครับสกัดไม่ได้เป็นโกเต้ยครับยังได้บอลอยู่ของบอลได้ส่งคืนหลังไป เอาหลังครับนี่ครับหลอกล่อครับแทงมาได้สวยเลยครับ คืนหลังมาเอาลูกนี้แม่กรรมการเป่าฟาวล์ ทางโกเต้ยครับได้เตะลูกฟรีคิกมา เพื่อที่จะทำเกมตีเสมอให้ได้นะครับ ในรอบ 16 ทีมครับเสมอดวลจุดโทษเท่านั้นแหละครับ ครับมีโอกาสทั้งสองทีมและตัดภาพมาดูที่สนามที่2ครับเป็นลูกฟรีคิก ลูกเตะกินเปล่าแล้วครับของทาง รวมเพื่อนครับรวมเพื่อน กับปิ้งย่างภูเขียว เอาครับรวมเพื่อนจะได้ฟรีคิก ตอนนี้สกอร์อยู่ที่1-1ครับทั้งสองทีมแล้วปั่นตรงนี้แม่ ติดบล็อกของผู้เล่น ของปิ้งย่างครับแล้วหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งแรกครับ
ไปออกไปไปข้ามไป ไหวพี่ ไหลยาวอีกไหลยาว เดี๋ยว เฮ้ยให้เสียงหน่อยผู้
ครับโกเต้ยครับมารับเงินพักการทีมครับผม และในสนามที่1ครับในสนามว่างครับขวัญจตู มาในฐานะที่1ของสายฐานะของที่2ของสาย F นะครับขวัญจตูพบท่ารถ FC
12 12 12ครับถอยนะ
เอาครับสนามที่2ครับปิ้งย่างภูเขียวพบรวมเพื่อนครับสกอร์อยู่ที่1-0ครับในครึ่งหลัง เริ่มต้นใหม่ๆแล้วครับเอาแล้วเกี่ยวมาเล่นโอ้โหบอลมันเด้งครับเลยเหินข้ามคานแล้วก็ออกนอกสนามไป ขอบคุณครับ นะครับเป็นทางปิ้งย่างภูเขียวครับจะได้ทำ เกมบุกขึ้นมาครับเปิดยาวๆขึ้นมาหมายเลข4รวมเพื่อนสกัดไม่ได้ของหน้าดักบอลไว้หมายเลข9แต่มาแล้วโอกาสตรงนี้ทำยังไงทำไงไหลมาทำไงจับไม่ได้จับคึกคุกคิกคุกคิกหมายเลข45ของทาง ปิ้งย่างยังตามไปเตือนไม่ยอมง่ายๆแล้วรวบขาตรงนี้ฟาวครับ รวมเพื่อนครับเตะปิ้งย่างจะรักษาสกอร์ได้ไหม เสมอ ดวลกัน
เฮ้ยตัว 14 เบอร์14 เอ้ย
3 ลูกครับจุดโทษ
เดินมาตรงกลางหน่อยเออหันหน้าออกหันหน้าออกกัด
แล้ววิ่งมาซัดวิ่งโอ้โหจนขาดครับแม่จนสามเหลี่ยมบน เอามาหลายงานมาเสียครับ <laughs>
ได้
เอาครับมาดูครับ ออกไปข้างนอกเมื่อกี้ครับลูกลงออกไปข้างนอก
ริมเส้นมาแม่เลย
ให้เด็กน้อยออกไปเอา แล้วปิ้งย่างหลุดเดียวแล้วซัดเร็วนี้โอ้เข้าไปแล้วครับเข้าข้างตะข่ายครับแม่ เกือบไปแล้วครับซัดเต็มข้อรอบเต็มแข้งลูกนี้แม่หวาดเสียวจริงๆยังโชคดีครับยังสกอร์อยู่ที่1-0ครับสำหรับรวมเพื่อนแล้วเปิดยาวไม่รอนะครับโอกาสจะได้ สวนกลับครับเราสกัดลูกนี้ฝ่าไหมไม่เอาเป็นลูกทุ่มครับ
ริมเส้นไปเออ
เก็บรับก่อนเก็บรับก่อน ออฟเข้าไปใกล้น้องหน่อยออฟ
ครับแล้วทุ่มยาวขึ้นมา ปิ้งย่างแอยังโดนสกัดไม่ได้ครับ
กินบอลเยี่ยมไปก่อนเยี่ยมพี่
หมายเลข 6ปั๊มบอลอยู่ที่กลางสนามบอลยาวไปหมายเลข15ครับนี่ ฝั่งทางบอลแล้วทุ่มยาวมาโดนสกัดไว้ได้ อาจจะได้ทุ่มต่อเนื่องครับ
ช่วยกันก่อน
แล้ว ทุ่มมาครับกินแดนเข้ามา
เดินมาเดินไม่ฟาว
เปิดยาวมาอุ้ยทันไหมครับไม่ทันครับตรงนี้ ไปดูสนามที่1ครับ เป็นรอบ 16 ทีมครับ ระหว่างขวัญแท็กทู พบท่ารถ FC ครับ รบกวนนะครับขวัญแท็กทูนะครับมาชำระค่าสมัครนะครับมาเข้ารอบลึกกว่านี้แล้ว ครับเด็ก
เอ็กไหลก่อน เดี๋ยวเว้ยหลัง
ตอนนี้สกอร์ทางสนามที่2ครับปิ้งย่างภูเขียวยังนำรวมเพื่อนอยู่ที่1-0แล้วก็ไปในช่วงของเวลาหลังแล้วทุ่มยาวๆมาได้ลูกนี้แม่สกัดไม่ได้หมายเลข4แล้วเปิดยาวๆขึ้นไปไม่ผ่าน ผู้เล่นกองหลังหมายเลข15ของทางปิ้งย่างแล้วโดนสกัด แล้วก็กรรมการให้เป็นลูกฝ่าเลขออกแล้วครับเด้อผู้ใดบ่ทันมึงมือเถื่อเลขออกแล้ว
คนนู้นอยู่หลัง
6-3ท่านว่า 6-3 6-3แล้วไหลมาลูกนี้จังหวะนี้ลงๆโอ้โหปั่นลูกนี้โอ้ยกับถึงหัวผมกันถึงหัวผมปรับ1,000นะครับเนี่ยผมไปรับ1,000ผมปรับ1,000ครับเนี่ย โอ้เก็บไป เอาครับ
โบด้านข้างหน่อยโบ
มา ดูการเล่นเกมครับของทางรวมเพื่อน FC กับจังหวะ
ก๊อตไล่ข้างหน้าเยอะๆหน่อยก๊อต
อาจจะท้ายๆแล้วครับนี่ เปิดยาวๆขึ้นไปมงไม่ได้ครับของหลังของทาง ปิ้งย่างก็สกัดทิ้งไว้ได้ครับ สนามที่1ครับยังเสมอกันอยู่ที่ 0-0 ครับ ขวัญแททูกับท่ารถ FC 0-0 ทีมไหนมีความประสงค์จะรับน้ำแข็งฟรีๆนะครับมารับที่โดมอเนกประสงค์นะครับส่วนเครื่องดื่มมีฟองพวกเราก็มีขายนะครับเป็นราคาพิเศษครับ
ตาไหลตามผู้ก่อน
แพงกว่าที่อื่นครับ มา
เดี๋ยว
ติดต่อซื้อได้เลยครับ บอลออกข้างไป
ก๊อตไปยืนเสาแรกดิก๊อต รอดักเอา ตามผู้เออ ตัวหลังตัวหลังนี่
ทุ่มไปแบบเก้าไอ้
หลังว่างหลังว่าง
ดูลูกนี้เข้ามือผู้รักษาประตูครับเราเล่นเร็วแล้วสวนเร็วครับ จังหวะตวัดบอลลูกนี้โอ้ยบอลแรงไป
ทีละคนต่อเดินทีละคน
เอาลูกนี้ฟาว เอาครับมาดูจังหวะนี้ครับของทางปิ้งย่างภูเขียว
เฮ้ยกระเพงเข้าก่อน
ระยะได้ลุ้นกันเลยทีเดียวครับ
นี่คนน่ะ
ลุกเติมข้าไปยิงเลยพี่ลุก เอาอีกเอาอีกเดินอีกนั่นละ
ใช่ไหม โอ้1-1ต้องขออภัยเสมอกันแต่ครึ่งแรกว่ะ
นี่ยังวะ
เอาครับ ถ้าเสมอกันจะต้องดวลจุดโทษแล้วครับ ฟังกรรมการครับนี่อย่าผลักกันอย่าผลักกัน
ตาน้อยตาน้อย
พักกันไว้ดีกว่าสั่งกันเพื่อนว่ากรรมการว่าเอาโอเคครับขอโทษขอโพยกันมาดูจังหวะฟรีคิกรอเสียงนกหวีดทุกกรณีครับ
ตาน้อย บอล บอล บอล
ฟาวแดนบน
มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้
แล้ว ซอยเท้ามาปุ๊บปุ๊บปุ๊บไหลให้เพื่อนสูตรสองแล้วยิงโอ้ย
ไม่แตกเลยแพงอ่ะ
ติดบล็อก
นี่พวกตามกันอีกหน่อยนึงเพื่อน เอาซากก็พอ
นั่นละออฟปึ๊บ ตีลังกา สวยเอาแบบเดิมอีกพุ่งเข้าไปอีก เอาอีก มันมาเข้าคลองเลยอะ ได้ ได้
เอาครับตัดภาพไปเอา
ได้ ลองพี่ลอง
โทษบอก แล้วกรรมการเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันไปก่อนแล้ว ลูกแรกครับ เป็นทางปิ้งย่างภูเขียวครับจะได้เป็นฝ่าย ยิงก่อนครับ ยิงจุดโทษช่วงต่อเวลาไม่นับเป็นลูกนะครับ ทางนี้ทางนั้นครับผู้รักษาประตูต้องอยู่บนเส้นครับ แล้วก็ ผู้เล่นต้องรอเสียงสัญญาณนกหวีดของกรรมการ ลูกแรกซัดเข้าไปครับโอ้เสียบขาครับผู้เล่นหมายเลข4ของทางปิ้งย่างภูเขียว ยิงโอ้ยผู้รักษาประตูเซฟได้ครับ ไม่เป็นประตูครับแม่ผู้รักษาประตูของทางปิ้งย่างภูเขียวเซฟไปอย่างสวยงามครับก็หวานเจี๊ยบ ในจังหวะที่นักกีฬายิงจุดโทษผมจะงดใช้เสียงนะครับ โอ้ยเข้าไปแล้วครับปิ้งย่างภูเขียวครับ เรียบร้อยครับแม่ยังยื้อชีวิตต่อไปได้ครับหมายเลข10ของทางรวมเพื่อนครับไม่เข้าลุ้นต่ออีกหนึ่งลูก โอ้ยเกือบไปแล้วครับแม่ ผู้รักษาประตูเกือบปัดได้เหมือนกันครับและกรรมการเป่า